ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติกับผมธีรัจชัย พันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ท่านประธานที่เคารพครับ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 40 บัญญัติไว้ว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการประกอบอาชีพ การจำกัดเสรีภาพตามวรรคหนึ่งจะกระทำไม่ได้เว้นแต่โดยอาศัยตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายตาขึ้นเพื่อรักษาความมั่นคงหรือเศรษฐกิจการแข่งขันอย่างเป็นธรรมและป้องกันการขจัด การผูกขาดคุ้มครองผู้บริโภคการจัดระเบียบการประกอบอาชีพเท่าที่จำเป็นหรือเพื่อสาธารณะอย่างอื่น ท่านประธานครับ รัฐธรรมนูญเราบัญญัติไว้ชัดเจน การประกอบอาชีพในเรื่องของการปรุงสุราหรือเบียร์ก็เป็นอาชีพหนึ่งซึ่งคนไทยทั้งหมดควรจะมีการประกอบได้โดยเสรีแต่ในโครงสร้างกฎหมายของประเทศเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระราชบัญญัติสรรพสามิตปีพ.ศ. 2560 มาตรา 153 เขาบอกว่าผู้ใดประสงค์จะผลิตสุราหรือมีเครื่องสำหรับสุราครอบครองให้ยื่นคำขออนุญาตต่ออธิบดีต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขตามที่อธิบดีประกาศกำหนด นะครับ หลักเกณฑ์วิธีการที่กำหนดนั้นไม่ได้มีกำหนดในเรื่องของกำลังผลิตในเรื่องของทุนจดทะเบียน ในเรื่องของคนงานที่จะใช้ ดังนั้นเมื่ออธิบดีกำหนดหลักเกณฑ์ขึ้นมานั่นหมายถึงว่า มีการกำหนดให้มีกำลังผลิตที่สูงเช่น 30,000 ลิตรต่อวันในเรื่องของสุรา10 ล้านบาทในเรื่องของ กำลังคนผลิตมี7คนมีเครื่องผลิต5แรงม้าคือกำหนดใน2ส่วนก็คือกำหนดใหญ่สุดคือกลุ่มทุนใหญ่เท่านั้นและขนาดเล็กสุดคือขนาดมดช้างกับมดเท่านั้นเองแต่ขนาดมดธรรมดาที่จะประกอบอาชีพในการผลิตสุราหรือเหล้าเบียร์นั้นไม่ได้กำหนดไว้ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการว่าเป็นการเอื้อต่อกลุ่มทุนใหญ่เพียง2ตระกูลที่ผูกขาดในประเทศไทยในการผลิตสุรา ผมคิดว่ากฎหมายฉบับนี้ที่ท่านทวิภพลิ้มจิตรกรกับคณะเสนอขึ้นมานั้นเป็นการที่จะอุดช่องว่างเพื่อเปิดเสรี การที่มีการผลิตสุราหรือเบียร์เสรีนั่นหมายความว่ามันเป็นเรื่องคนละเรื่องของการป้องกันอุบัติภัยจากกรณีของพิษสุราที่จะทำให้เกิดการมอมเมาต่างๆนะครับเพราะเป็นคนละกรณีกันกรณีถ้าเกิดไม่มีการให้ประชาชนส่วนเล็กส่วนน้อยสามารถที่จะผลิตสุราได้บริษัทใหญ่ก็มีสุรามาขายก็ยังเกิดการเมาสุราเมาไม่ขับอย่างนั้นอยู่เหมือนกันผมคิดว่าตรงนี้เราน่าจะตัดประเด็นนั้นออกไป กรณีอย่างนี้นะครับการผลิตเหล้าเบียร์ต่างๆนะครับ เราจะทำให้ผลไม้ท้องถิ่นเช่นพุทรามังคุด ละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมต่างๆเหล่านี้สามารถมาผลิตซึ่งเคยเป็นสินค้าเกษตรที่ผลิตแล้วเกินผลิตแล้วราคาตกต่ำมาใส่ในขวดหมักไว้ยิ่งหมักไว้ยิ่งราคาสูงขึ้น แต่ทำไมเราไม่ส่งเสริมให้ประชาชนล่ะครับ เราส่งเสริมให้นายทุนผูกขาดเพียง2บริษัท2ตระกูลเท่านั้นที่มีสิทธิ์ผูกขาด แล้วก็จะมาบอกว่ากรณีอย่างนี้ห้ามประชาชนทั่วไปผลิต นะครับมาออกกฎเกณฑ์แบบนี้กำลังผลิต 30,000 ลิตรต่อวันนี่ใครจะไปทำได้ต้องมีทุนเป็นหมื่นล้านเป็นพันล้านเท่านั้นถึงจะทำได้แล้วมาให้เล็กที่สุด7คนไม่เกิน5แรงม้ามันก็เล็กที่สุดมันก็ทำขนาดแข่งขันอะไรไม่ได้นี่คือออกกฎหมายออกกฎระเบียบมาที่เอื้อที่สุด ท่านเท่าพิภพลิ้มจิตรกรเสนอตรงนี้เป็นทลายทุนผูกขาดทางด้านการผลิตสุราและเป็นการเพิ่มภูมิปัญญาของประชาชนนะครับที่จะผลิตนะครับในสุราเฉพาะ คราฟต์เบียร์เฉพาะผมเป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้าไม่ดื่มสุราในส่วนนี้แต่ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นการทลาย เพื่อให้ประชาชนนั้นมีอาชีพเพื่อสร้างรายได้กับประเทศไทยเป็นแสนๆล้านเราเคยส่งข้าวไปส่งที่ต่างประเทศนะครับในราคา1เท่า และเขาไปหมักเหล้ามาขายเมืองไทยเป็น170เท่าเราก็เคยทำมาแล้ว ทำไมประเทศไทยไม่ผลิตซะเองล่ะครับ คราฟต์เบียร์บางทีก็ไปแอบผลิตที่ต่างประเทศแถวลาวแถวอะไรเข้ามาแล้วก็มาขายในเมืองไทยทำไมประเทศเราทำไม่ได้ สิ่งเหล่านี้นะครับผมเห็นด้วยว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เป็นร่างกฎหมายที่ควรจะผ่านออกมาและไปพูดในรายละเอียดในชั้นคณะกรรมาธิการเพื่อทลายกลุ่มทุนผูกขาดแต่ผมเชื่อว่าแรงต้านจะเกิดจาก คนกลุ่มหนึ่งที่พยายามเข้ามาแทรกแซงเสียงในสภาแห่งนี้เพื่อให้ล้มกฎหมายฉบับนี้ให้ได้เพราะนั่นหมายถึงว่ากลุ่ม รายได้มหาศาลที่เขาผูกขาดอยู่จะถูกทลายไปโดยความเสรีทางด้านการผลิตสุราและสร้างภูมิปัญญาและสร้างมวลการผลิตที่ไม่ได้ผูกขาดเฉพาะบุคคลแต่กระจายไปคนทุกทั่วประเทศขึ้นมา ท่านประธานที่เคารพครับ การผลิตการเสนอกฎหมายครั้งนี้นะครับเป็นเรื่องของ ช่วยส่งเสริมธุรกิจ SME ส่งเสริมให้เกิดการแข่งขันอย่างเสรีเท่าเทียมและเป็นธรรมไม่เป็นการกีดกันทางค้าเป็นทางเลือกที่หลากหลายให้แก่ผู้บริโภคเป็นการสร้างอาชีพให้แก่ประชาชนและเกิดรายได้เป็นการกระจายรายได้ให้สู่ชุมชนผู้ประกอบรายย่อยไม่ผูกขาดในทุนเพียงผู้เดียวสามารถสร้างรายได้ประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจได้ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนดในปัจจุบันนั้น มีลักษณะเป็นการกีดกันทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้ผลิตรายย่อยที่มีทุนทรัพย์น้อยนะครับการเปิดเสรีช่วยให้ผู้บริโภคได้บริโภคราคาที่ถูกลง ถามว่าสิ่งเหล่านี้ทำไมเราจะไม่ทำครับ เพราะในท่านประธานที่เคารพครับ ผมคิดว่า ถ้าเรารับหลักการฉบับนี้และไปปรับปรุงครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่บางท่านท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติบอกว่าเวลากฎหมายเพื่อทลายทุนผูกขาดนี้เข้ามาจะไม่ผ่านในสภาจะเป็นครั้งแรกที่ผ่านในสภา ผมจึงขอเรียนท่าน สมาชิกที่เคารพทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านได้ช่วยกันนะครับรับหลักการกฎหมายฉบับนี้ไปพูดในชั้นกรรมาธิการและแก้ไขกันและเชื่อว่าประชาชนนั้นควรจะมีเสรีในการประกอบอาชีพและไม่ถูกกลุ่มทุนผูกขาดครอบงำการผลิตสุราหรือเบียร์ในประเทศไทยต่อไปครับ